สวัสดีจ้า อยู่กับอาจารย์จ๋อมนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคอร์สในปีนี้กันดีกว่าสำหรับคอร์สของอาจารย์จ๋อมนะจ๊ะ ก็จะมีคอร์สสอนสดแล้วก็คอร์สออนไลน์ด้วย ซึ่งจะเรียนในเวลาเดียวกันเลยนะ เป็น real time เลยนะจ๊ะ โดยน้องๆที่ลงคอร์สสอนสดเนี่ยจะได้แถมฟรีคอร์สออนไลน์ ซึ่งสามารถดูย้อนทบทวนได้ตลอดเวลา ซึ่งคุ้มมากๆเลยจ้ะสำหรับคนรอคนเรียนสอนสดนะจ๊ะ และถ้าใครสนใจคอร์สสอนสดหรือคอร์สออนไลน์แล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถโทรมาถามหรือแชทถามได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ ว่าการลงแบบไหนราคาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อ้าว คราวนี้เรามาดูวันเริ่มเรียนนะ กับวันสิ้นสุดคอร์สเรียนนะจ๊ะเรียนทั้งหมด สี่ เดือนนะจ๊ะ สิบหก สัปดาห์สำหรับน้องๆชั้นป หนึ่ง ป สอง ก็จะเริ่มเรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะ แล้วก็เรียนวันสุดท้ายวันที่ สิบ ตุลาคมนะจ๊ะ น้องๆชั้นป สาม ป สี่ เริ่มเรียนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สิ้นสุดวันที่ แปด ตุลาคมนะจ๊ะ น้องๆชั้นป ห้า ป หก เริ่มเรียนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ก็คือวันนี้แล้วนะจ๊ะ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ หก ตุลาคม น้องๆชั้นม หนึ่ง เริ่มเรียน ยี่สิบสี่ มิถุนายนวันพฤหัสนี้นะจ๊ะ และสิ้นสุดวันที่ สิบ ตุลาคม น้องๆระดับชั้นม สอง เริ่มเรียน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนะจ๊ะ น้องๆระดับชั้นม สาม เริ่มเรียน ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบ ตุลาคมนะจ๊ะ ก็น้องๆทั้งทุกระดับชั้นตรงนี้ก็มีน้องๆที่จองเรียนกันมาหลายคนแล้วนะจ๊ะ น้องๆคนไหนสนใจคอร์สที่จะมาเรียนกับน้องๆ กับเพื่อนๆ กับอาจารย์จ๋อมก็ inbox ถามกันมาแชทถามกันได้
ใช่ค่ะ
หรือโทรสอบถามได้เลยนะจ๊ะ
น้อง น้องที่มาไม่ทันทีหลังคือเรียนชดเชย
เรียนไม่ทันมาไม่ทันทีหลังไม่ต้องกลัวเลย เพราะคุณสามารถเรียนชดเชยในออนไลน์ได้ตลอดเวลานะจ๊ะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์จ๋อม
ยินดีจ้า